เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมสังเกตเห็นว่าในสังคมของเรานะ มีการให้ข้อมูลผิดๆ มีการบิดเบือน มีการหลอกลวงผู้คนนับไม่ถ้วน ความชั่วร้ายก็ผุดขึ้นมา ผู้คนก็รู้เท่าไม่ถึงการ ถูกเขาหลอกตื้นๆ โง่ๆ ก็เชื่อเขา ท่านคงเคยจำได้ใช่ไหม ที่ไอ้กังฉินมันบอกว่ามันรวยและไม่โกง คำพูดนี้มันไม่มีทฤษฎี ไม่มีหลักอะไรรองรับเลย แต่ผู้คนโง่ๆส่วนใหญ่ก็เชื่อ จนกระทั่งประเทศชาติต้องพินาศวอดวาย นับจำนวนไม่ถ้วนมาจนถึงทุกวันนี้ นี่เพราะว่าการไร้ความรู้ในเรื่องความจริง ความจริงน่ะมันมีอยู่อย่างน้อยๆ ก็สองระดับ ดังนั้นถ้าคนที่ไม่รู้ความจริง ไม่รู้ว่าความจริงน่ะมีหลายแง่มุม นึกว่าความจริงมีหนึ่งเดียวก็ถูกเขาหลอกมา ก็หลงประเด็นไปอีก เมื่อประมาณ หกสิบ ปีก่อนเนี่ย ผมเรียนวิชาภาษาไทย ผมขอกราบอภัย ขออภัยท่านอาจารย์จริงๆ ผมจำชื่อท่านไม่ได้ แต่ผมได้รับวิชาจากท่าน แล้วใช้มาจนทุกวันนี้ นั่นก็คือการพูดหน้าชั้น ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นป ห้า เกิดมาไม่เคยออกไปพูดหน้าห้องเรียน คุณครูภาษาไทย ท่านก็กำหนดให้ทุกคนต้องออกไปพูดหน้าชั้น คนละห้านาที ท่านก็รู้ดีว่าเด็กๆนะไม่ไม่รู้จะพูดอะไร ท่านก็กำหนดหัวข้อให้ ผมก็ได้หัวข้อเป็นโคลงโลกนิต ซึ่งผมก็ต้องท่องทั้งคืน ผมกลัวมาก ถึงเวลาจริงๆ ถึงคิวผมต้องออกไปแล้ว ผมก็ตัวสั่น ปากคอสั่น แต่อาศัยที่ว่าผมท่องมาทั้งคืน ผมจึงมีความมั่นใจ ถึงแม้เกิดมาไม่เคยไปพูดหน้าชั้นเลยก็ตาม พอออกมาแล้วผมก็ไม่มีอารัมภบท ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมท่องอะไรมาผมก็พูดออกไปเลย ก็ใช้เวลาไม่นานนัก ผมก็ได้โคลงโลกนิตที่ว่า พฤกษภกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ผมท่องแล้วก็ออกไปพูดหน้าชั้น ความหมายก็คือว่า พวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเมื่อตายแล้วก็ยังมีประโยชน์มีเขามีหนังเอามาใช้ประโยชน์กันแต่ผู้คนทั้งหลายเนี่ย นอกจากความดีความงามที่ประดับอยู่ในโลกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย ในขณะนั้นผมก็เชื่อ ข้อความนี้เชื่อมาอีกหลายสิบปีทีเดียวครับ แต่พอมาเริ่มเห็นความจริงที่ถ่องแท้ ผมก็รู้ดีว่าข้อความนี้ไม่จริง โกหกถ้าหลงเชื่อก็แสดงว่าเราไม่ใช่ชาวพุทธเพราะปฏิเสธ คำว่า ไตรลักษณ์ อย่าลืมสิครับ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ทุกสิ่งไม่มีข้อยกเว้น โลกนี้จักรวาลนี้ ตัวเราตัวเขาทุกสิ่งเนี่ยทุกคนเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้แต่ละคนยังมีชีวิตอยู่แต่ตัวท่านในขณะนี้กับตัวท่านเมื่อ ชั่วโมงก่อน คนละคนแล้ว เพราะว่าจิตใจของท่านก็เปลี่ยนไป ภูมิหรือที่อยู่ที่ตั้งของท่านก็เปลี่ยนไปเมื่อชั่วโมงก่อนท่านอาจจะนั่งรับประทานอาหารอยู่ในห้องอาหารที่บ้านห้องครัวที่บ้าน ปัจจุบันท่านอาจจะมานั่งที่โต๊ะทำงานเห็นไหมครับแล้วท่านจะเหมือนเดิมได้ยังไง นี่คือไตรลักษณ์ครับเอาพูดกันอย่างง่ายๆก่อนแล้วกันเราไม่พูดถึงระดับของจิต จิตก็มีสาม ขั้นเหมือนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อุปาทะ ถีติ ภังคะแล้วก็หมุนกันไปอย่างนี้ นี่คือไตรลักษณ์ซึ่งเป็นความจริงในเชิงปริมัตถ์ เมื่อมากลับเอาหลักไตรลักษณ์มาดูเรื่องเกี่ยวกับโครงโลกนิติที่ว่า สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา มันไม่เป็นความจริง จะเป็นคนดีคนเลวเนี่ย มันก็ไม่เหลืออะไรหรอกครับ เพราะว่าจิตของเราก็ไปปฏิสนธิ ใหม่แล้วในภพพื้นภพภูมิอื่นหรือภพภูมิเดิมเนี่ยแต่เราก็ไม่เหมือนคนเดิมแล้ว นี่แหละครับคือความจริงเห็นไหมครับ ไอ้ความจริงที่เรานึกว่าโอ้โหที่เราท่องมานั่นน่ะมันถูกต้องแน่นอนถึงขนาดเป็นโครงโลกนิติใครๆเขาก็พูดกันเนี่ย มันก็ยังผิดเลย เมื่อวานนี้ผมนำเรียนให้ทราบถึงเรื่องอคติสี่จำได้ไหมครับ อคติสี่เนี่ยผู้คนถูกหลอกมามากโดยเฉพาะยิ่งคำที่ว่าให้มองคนในแง่ดี ไอ้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มิจฉาทิฏฐิ ก็คือ ความคิดผิดเห็นผิด เพราะว่าการมองคนในแง่ดี มันเป็นอคติ มันเป็นความเห็นผิด พระพุทธองค์ไม่เคยสอนอะไรให้มองในแง่ดีหรือแง่ร้ายเลย พระพุทธองค์ทรงสอนให้ผู้คนมองในแง่ความเป็นจริง ความเป็นจริงเนี่ย ไอ้ที่มีคนเขาหลอกท่านมาว่าความจริงมีหนึ่งเดียวมันก็หลอกอีกแล้วคนก็เชื่อกันไป ความจริงอย่างน้อยมีสองระดับครับ ระดับแรกเรียกว่าสมมติสัจจะ ระดับที่สองเรียกว่าปรมัตถสัจจะ สมมติสัจจะหรือสัญญาสัจจะเนี่ยเป็นระดับพื้นพื้นตื้นตื้น เช่นเราถูกเรียนรู้มาในสังคมว่าสิ่งนี้เรียกว่าแก้วน้ำ มันทำด้วยพลาสติกก็จริงแต่เรียกว่าแก้วน้ำ คำว่าแก้วน้ำเนี่ยมันเป็นภาษาไทย เวลาไปพูดกับฝรั่งชาติเยอรมัน แล้วก็เรียกว่าแก้วน้ำมันก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าความจริงของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นี่คือความจริงระดับสมมุติสัจจะหรือสัญญาเราจำได้หมายรู้อย่างนี้ ซึ่งมันไม่เป็นมาตรฐาน ภาษาของเราเรียกอะไรก็แล้วแต่ คนอื่นเขาไม่เรียกอย่างนี้ด้วย มันจึงแตกต่างกันไป จะบอกว่านี่ไงเห็นว่าเป็นแก้วน้ำทนโทษเองจะเรียกว่ากราสได้ยังไงอ่ะ ก็ต้องเรียกแก้วน้ำสิ เถียงกันไม่จบ เพราะว่าแต่ละคนมีสัญญาแตกต่างกันไป นี่คือสัญญาสัจจะหรือสมมุติสัจจะมันไม่จริง แต่ความจริงก็คือว่าสิ่งนี้มันก็คือองค์ประกอบของมหาภูตรูปสี่ ประกอบด้วยดิน น้ำ ลม ไฟ มันมีลักษณะแข็งเป็นปฐวีธาตุ มันมีสิ่งที่เชื่อมโยงอยู่ในตัวของมันเองเนี่ยก็เป็นธาตุน้ำ มีแรงดัน มันเป็นธาตุลม แล้วยังมีอุณหภูมิเป็นธาตุไฟ แต่ว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยมองไม่ออก ก็เห็นว่าเป็นแก้วน้ำธรรมดาจับดูก็ไม่เห็นร้อนมันจะมีธาตุไฟได้ยังไง มันมีเพราะว่ามหาภูตรูปสี่เนี่ยมันเป็นตัวพื้นฐานของทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา ไม่เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ทั้งหลาย อันนี้คือความแตกต่าง มหาภูตรูปสี่ไม่ได้พูดถึงเลยว่ามันเป็นแก้วน้ำ แต่บอกถึงส่วนประกอบของมัน ซึ่งเราจะเอาไปทุบทำลายป่นเป็นชิ้นๆอย่างไรก็ตาม มันก็ยังมีมหาภูตรูปสี่อยู่ในตัวมันอยู่ดี นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ผู้คนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้เพราะเขาไม่มีหลักคิด เวลาได้ยินคำพูดที่หวานหู แล้วก็คิดว่าโอ้อย่างเงี้ยถูกใครๆเขาก็พูดกันเนี่ย ลงเหวมาเยอะแล้วครับ ที่บอกว่าอย่ามองคนในแง่ดี ต้องมองตามความเป็นจริง ท่านก็ดูกรณีศึกษาสิครับ พวกที่ถูก call center มันหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวกด มันบอกให้กดโทรศัพท์อะไรก็กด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 เข้าไป จนมันดูดเงินไปหมดบัญชี ไม่ใช่เพราะมองในในแง่ดีเลย มองว่ามันไม่โกงเรา มองว่ามันน่าเชื่อถือ ตอนนี้ไอ้ผู้ร้ายเนี่ยมันก็รู้ดีว่าออกไปหลอกชาวบ้าน ทั่วๆไปพื้นๆตื้นๆเนี่ยก็ต้องทำสภาพแวดล้อมให้ดูน่าเชื่อถือเช่นตั้งแต่งเป็นเครื่องแบบตำรวจมาใส่หมวกมาด้วย นั่งอยู่หน้าจอเงี้ย พวกตำรวจทหารเขาก็ดูรู้ไอ้นี่ไม่ใช่บ้ามีที่ไหนนั่งอยู่ในโรงพักมันใส่หมวกแล้วก็คุยกับ คุยกับ บุคคลอื่นทางทางจอภาพอย่างเนี้ยไม่ทำหรอก แล้วบางตัวก็ถึงขนาดแบบตะกัดกระดุมมาถึงคอเลยนะติดเครื่องหมายเครื่องหมายมาไปซื้อแถวเสาชิงช้าก็ได้แต่พฤติกรรมอย่างเนี้ย เราเป็นทหารตำรวจเราก็ดูรู้ไอ้นี่ไม่ใช่หรอก มันก็พยายามหลอกแต่ชาวบ้านไม่รู้ไงครับ ชาวบ้านเชื่อใจมันนี่ไงครับมองในแง่ดีแล้วก็ซวยสิครับ ไม่ยอมมองในแง่ความเป็นจริงไม่รู้จักโยนิโสมนสิการคิดเสียก่อนว่าเอ๊ะ มันโทรมาอย่างนี้มีด้วยวะก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีตำรวจโทรมาเลย แล้วก็จากมันมาขู่เราว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ร้ายวงการฟอกเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะโทรมาหาเราทำไมมันก็มาจับเราที่บ้านสิใช่ไหมโทรมาหาเราก็ต้องหนีไปถ้าเป็นตำรวจจริงอ่ะ เขาก็ไม่ทำอย่างนี้ ผมเจอประจำแหละครับ แทบจะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามสี่รายตลอดเลยอ่ะผมไม่พูดกับมัน ผมจะไม่คุยไม่มาเจาะแจ๊ะไม่ไปหลอกล่อมันเหมือนที่มันลงใน YouTube กันทั่วไปผมว่าพวกนั้นโง่ครับ โง่ยังไง ถ้าเขารู้ว่าเนี่ยมันเป็นผู้ร้ายโทรมาเนี่ยอยากจะเล่นกับมันอยากจะไปขอประทานโทษใช้คำว่ากวนตีนมันโยกโยอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ไอ้คนที่ทำอย่างนั้นน่ะ มันโง่เกินกว่าที่จะหวาดระแวงว่า ผู้ร้ายมันอาจจะมีระบบ ซอฟต์แวร์ที่สามารถจะจำเสียงเราได้แล้วไปปลอมเสียงเราทีหลังหรือยิ่งพูดกับมันออกจอเนี่ยมันแคปหน้าจอเอารูปภาพของเราไปปลอมเป็นตัวเราก็ได้โดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆหรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ไอ้พวกที่เล่น โปรแกรมฟรีที่เป็นโปรแกรมจีนเนี่ยพวกนี้ถูกขโมยทั้งนั้นแหละครับถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวทั้งนั้นแหละ เช่นตอนนี้เห็นมันบ้าใส่ชุดผีเสื้อ ผมไม่รู้มันโหลดที่ไหนผมไม่เคยคิดจะทำ นึกเลยครับว่าเป็น แอปฟรีๆที่เขาให้เล่นกันเพราะว่าเวลาท่านโหลด ซอฟต์แวร์ของมันมาเนี่ย โหลดแอปพลิเคชันของมันมาก็เท่ากับต้องอนุญาตให้มันเข้ามาในเครื่องเรา จากนั้นมันก็เข้ามาควานล้วงอะไรต่างๆเนี่ยเก็บไปหมดเลย แล้วมันก็โยนเศษกระดูกให้เราเล่นหน่อยนี่ไงเราทำหน้าปกติเป็นหน้าเด็กเป็นหน้าแก่ทำเป็นตัวการ์ตูนหรือว่าแต่งเป็นชุดไอ้ปีกผีเสื้อบ้าบอคอแตกเนี่ยใครไปเล่นกับมันเนี่ยโง่ทั้งนั้นโง่เพราะอะไรครับเพราะ ไม่ รู้จักมองในแง่ความเป็นจริงว่าทุกสิ่งไม่มีของฟรี เรื่องนี้ผมเคยเตือนไอ้เด็กโง่ๆทั้งหลายแล้วมันก็ด่าผมเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนในเรื่องโปเกมอน ไอ้โปเกมอนมันก็เป็นคำย่อของคำว่า Pocket Monster มันผลิตโดยบริษัท Niantic แล้วถ้าหากไปสืบสาวดูเนี่ยบริษัท Niantic เนี่ยมันเป็นสาขาหนึ่งของ ซี ไอ เอ หน่วยงานสหรัฐอเมริกาที่เป็นงานข่าวกรองเนี่ยเขา มีนโยบายที่เรียกว่า World Surveillance หรือการตรวจการโลก ไอ้ระบบ ซอฟต์แวร์ที่จะ ตรวจจับคำพูดต่างๆทางโทรศัพท์เนี่ยมันมีมาต้อง สามถึงสี่สิบ ปีแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเวลาดักจับโทรศัพท์ สายคู่สายไหนก็ตาม ถ้ามันพูดคำว่าบอมระเบิดพูดคำว่า sabotage ก่อวินาศกรรม พูดว่า terrorist เครื่องมันจะ detect ออกมาเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่ต้องเพ่งเล็งเลยนะมันพูดคำนี้ เทคโนโลยีเนี่ยมันมีมาหลายสิบปีเลยนะครับ และคิดดูนะปัจจุบันมันยุค ดิจิตอลมันจะไม่ละเอียดมากไปกว่านี้หรือ และการที่จะติดตามสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็ใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้วในสหรัฐอเมริกาหลังเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง อเมริกันออกกฎหมายฉบับเพิ่มขึ้นมาอีกและจัดตั้งหน่วยงานที่มีหน้าที่อย่างนี้โดยตรงเรียกว่า Homeland Security กฎหมายที่เขาใช้เรียกว่า Patriot Act กฎหมายของผู้รักชาติหมายถึงอะไรหมายถึงให้อำนาจ ทางรัฐบาลอเมริกัน สั่งให้บริษัทต่างๆเนี่ยส่งข้อมูลทั้งหมดมาให้เขา เปิดทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็ใช้เครื่องมือนี้ทันที หลายท่านที่ชมคลิปนี้ก็ดูบางคนก็ใช้ Hotmail บางคนก็ใช้ Gmail บางคนก็ชอบ search ใน Google หลายๆคนก็ใช้ Google Map Google Street View Google Earth สิ่งเหล่านี้ครับ เวลาเป้าหมายของเขาเขาก็ mark ไว้ไอ้คนนี้คนนี้คนนี้ใช้ ใช้บัญชีนี้ ก็ติดตามดูว่ามันดูอะไรมันดูอะไรก็จับได้ว่ามันเนี่ยชอบอะไรนิสัยเป็นยังไงชอบไปที่ไหน เขาเรียกว่า Trait T R A I T S เป็นภาษานักการข่าวแล้วเก็บมันมาทีละชิ้นทีละชิ้น เปรียบเทียบง่ายๆให้ท่านเห็นภาพท่านดูหนังนักสืบทางทีวีเป็นประจำท่านคงนึกออก พวกตำรวจเวลาเขาติดตามเป้าหมายเนี่ยเขาจะไปรื้อถังขยะ ดูที่ว่ามันทิ้งอะไรมันกินอะไรมันฉีกหลักฐานสลิปเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเอาชิ้นเล็กๆเนี่ยที่เห็นว่าเกี่ยวข้องเอามาต่อต่อประกอบกันอ๋อ มันฉีก ใบสั่งยา มันซื้อยาแก้เมารถเมาเครื่องบิน เอ๊ะ มันฉีกทิ้งแล้วมันไปซื้อมาแล้ว หรือว่ามันมีใบเสร็จเกี่ยวกับซื้อยาแก้เมาเครื่องบิน เมาเรือ แสดงว่ามันกำลังจะเดินทาง ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้น มันไม่ต้องมาบอก ดูชิ้นส่วนเล็กๆอย่างเงี้ย นักการข่าวสามารถเอามาประกอบกัน เหมือนกับตัวต่อจิ๊กซอว์แล้วเห็นภาพใหญ่ได้ ดังนั้นการเก็บข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของทุกคน ท่านก็คงรู้ ไอ้ Google Map เนี่ยมันรู้เลยว่าอาทิตย์ก่อนท่านไปไหน แล้วมันมันก็รายงานให้ท่านทราบด้วยใช่ไหมครับ และไอ้เจ้าของบริษัท Google เนี่ยมันก็คืออยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งอเมริกาสามารถจะสั่งมันได้ ส่งข้อมูลนี้มา ไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้มาดูนะ ถ้ามันต้องการทราบข้อมูลของเรานะ สมมติว่ามันกำหนดเราเป็นเป้าหมายแล้ว นอกบ้านมันใช้ Google Street View มันแล่นเก็บภาพทั่วประเทศ ประเทศที่เขาฉลาดมีรัฐบาลที่รู้เท่าทัน เช่น รัสเซีย จีน เขาจะไม่ให้ไอ้พวกนี้เข้าไปทำ Street View แต่รัฐบาลไทยไม่เคยฉลาด กลับไปเปิดรับมันนี่นะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะ ท่านคงเห็นรถมันจะใช้รถ Toyota Vios บนหลังคาจะมีกล้องถ่ายภาพสามมิติมันลักษณะเหมือนเนี่ยท้องฟ้าจำลองตัวใหญ่หน่อย แล้วมันก็แล่นไปเรื่อย แล่นแล่นแล่นไอ้เครื่องนี้มันก็บันทึกไป แล้วมันก็ไปจัดทำเป็น Street View ถ้าสงสัยว่ามันคืออะไรท่านก็ไปเปิด Google ดูก็แล้วกันนะครับ จะเลือกดูบ้านท่าน เลือกดูกระทรวงกลาโหม เลือกดูสำนักงานตำรวจอะไรก็ได้หมด และ Street View เนี่ยมันเห็นนอกบ้านเป็นสามมิติ ดังนั้นสามารถวัดระยะได้ จากร้านทองร้านนี้มาถึงสี่แยก ระยะกี่เมตรไม่ต้องไปดูเลย ก็ได้ข้อมูลข่าวสารมาแล้ว นั่นก็คือหน้าบ้านมันใช้นี้ บนหลังคาบ้านมันใช้ Google Earth Google Map ส่องหลังคาบ้านเราเลย พวกเราเนี่ยอยู่บ้านคงไม่ย้ายบ้านกันทุกปีหรอกครับ เราก็อยู่กันนานทีเดียว ถึงแม้ว่าไอ้ดาวเทียมนี้อาจจะไม่ทันสมัยตรงเวลานั้น แต่ก็สามารถจะรู้บริเวณของเราได้ว่ากว้างยาวเท่าไหร่ ตรงนี้มีต้นไม้ตรงนี้มีโอ่ง เพราะว่า Google Earth มันดาวเทียมดูบนหัวเรา อันนั้นบนหัวมี Google Earth หน้าบ้านมี Google Street View ในบ้านมีอะไร ในบ้านมีโปเกมอน ท่านคงจำได้เกมโปเกมอนที่มันบ้ากันอยู่พักหนึ่งเนี่ย แล้วผมเตือนว่าเนี่ย เท่ากับว่าเปิดประตูอาซาแก้ผ้าให้เขาดูเลย เพราะมันก็ให้หลอกให้ไอ้คนเนี่ยไปหาโปเกมอนโดยใช้กล้องในโทรศัพท์เนี่ยส่องนู่นส่องนี่ ดูไอ้เดี๋ยวตัวตัวโปเกมอนมันก็โผล่มาแล้วก็เก็บแต้ม เด็กๆก็โง่ก็เล่นกัน ผมก็เตือนมันว่าไม่ใช่นะ มึงเปิดประตูมึงแก้ผ้าให้มันดูนะ มันก็มาด่าผมว่าไอ้แก่ไอ้โง่กูไม่เปิดกล้องมันจะดูได้ มึงอะโง่กว่ากูอีก กล้อง และไมโครโฟนในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันสามารถจะใช้คำสั่งจากทางไกลสั่งให้เปิดเวลาใดก็ได้ปิดเวลาใดก็ได้โดยเราไม่ต้องรู้ตัวเราไม่ต้องกดเปิด มันอาจจะฝัง คำสั่งนี้มานี่คือเหตุผลที่ทำไมรัฐบาลอเมริกันไม่ยอมให้ใช้อุปกรณ์ของหวาเว่ยและโทรศัพท์ของจีนในระบบราชการของอเมริกาเพราะเขารู้ดีและจีนก็ไม่ยอมให้ ใช้ชิ้นส่วนจากสหรัฐอเมริกาในอุปกรณ์ที่สำคัญเพราะเขาก็รู้มันก็ทำเหมือนกัน ไอ้แอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ต่อต้านไวรัสของรัสเซียชื่อ Kaspersky รัฐบาลสหรัฐห้ามใช้เด็ดขาดในระบบราชการทั้งหมด เพราะอะไร Kaspersky เป็นรัสเซียมันก็ฝังไอ้เรื่องคำสั่งโทรจันเข้ามาได้สิ่งเหล่านี้ชาวบ้านไม่รู้หรอกครับ นี่ก็คือการเก็บข้อมูลความจริงต่างๆเป็นชิ้นชิ้นชิ้น ทำให้เกิดความเข้าใจมันอยากจะรู้ว่าเรานิสัยเป็นยังไงถ้าเขียน Facebook ชอบคุยโม้โอ้อวด มันติดตามเราอาทิตย์เดียวมันก็รู้หมดอ๋อไอ้นี่มันชอบกินข้าวมันไก่ร้านนี้นะมันชอบไปซื้อของอย่างนี้ ดูคำสั่งหรือว่า keyword ที่เรา search ใน Google มันก็รู้ว่าเราสนใจอะไรไม่ต้องเป็นรัฐบาลเลยก็แค่บริษัทธุรกิจทั้งหลายท่านก็คงสังเกตเวลาท่าน search หา ไอ้ตัวล็อกรถหรือว่าอุปกรณ์ ต่อพ่วงโทรศัพท์ เป็นไมค์ wireless ไมค์หรือว่าบลูทูธอะไรก็แล้วแต่เวลาสืบค้นแค่สองสามครั้งต่อมาไอ้โฆษณามันจะทะลักเข้ามาเลยเอ้ยมันรู้ได้ยังไงว่าเราอยากกำลังอยากได้นี้ก็มันเก็บข้อมูลพวกนี้หมดเลยไงครับ สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องปกป้องถ้าเราไม่รู้ความจริงอย่างนี้เรานึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกโอ้เขาส่งแอปพลิเคชันมาให้เราเล่นทำหน้าเป็นเด็กทำหน้าเป็นคนแก่แต่งตัวเป็นผีเสื้อแล้วก็ทำกันสนุกสนุกไปอวดกันอย่างนู้นอย่างนี้ท่านกำลังแก้ผ้า ให้ไอ้เจ้าของแอปเนี่ยมันเห็นทั้งตัวทุกซอกทุกมุม โดยความเต็มใจเพราะอะไรครับเพราะไม่รู้ความจริง เราจะตัดสินใจว่าสิ่งใดควรเชื่อหรือไม่ ไม่ใช่ใช้หลักการรามสูตรไอ้นั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าการรับข้อมูลข่าวสารจะเป็นยังไง แต่ต้องใช้หลักว่าสิ่งนั้น ถูกต้องตามหลักการหรือไม่ อย่างเช่นกรณีที่บอกว่า พฤกษบประกาศรอีกุญชรอันปลดปลงโททนตะเน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทางอินทรีย์สถิตทั่วแต่โชดีประดับไว้ในโลกามันขัดกับหลักไตรลักษณ์ เมื่อมันขัดกันท่านจะเชื่อโครงโลกนิตหรือเชื่อหลักไตรลักษณ์มันก็แล้วแต่ท่าน ผมเนี่ยเชื่อคำสอนของพระพุทธองค์ กรณีการมองโลกในแง่ดีที่ถูกหลอกกันมาเป็นประจำ มันขัดกับหลักการมองหลักการตามความเป็นจริง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านี่แหละคือวิปัสสนา หมายถึงการมองทุกสิ่งเหนือคนอื่นเขาคือมองตามความเป็นจริงในเชิงปริมัตถ์สรุปได้ว่าใครบอกท่านว่าความจริงมีหนึ่งเดียว ท่านอยากเชื่อก็เชื่อแต่ผมไม่เชื่อเพราะความจริงอย่างน้อยมีสองระดับ ระดับโลกิยะกับระดับโลกุตระ นั่นก็คือสมมุติสัจจะและปรมัตถสัจจะ คนตื้นๆมองแค่สมมุติสัจจะหรือสัญญาสัจจะ แต่คนที่ลึกซึ้งและเป็นชาวพุทธเท่านั้น ที่รู้จักคำว่าปรมัตถสัจจะ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ